สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดกระไดมาที่วัด พระนิน พระนิรนามนะคะ มาตอนเช้าเลยนะคะ แต่เช้าๆเลยนะคะค่ะมาเอาตัวเลขนะคะ แนวทางไปฝากพี่ฝากน้องนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องรัตมณีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะคะ แอดก็จะได้หาตัวเลขเด็ดๆข่าวสารดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ค่ะแอดก็ได้เห็นปู่นะคะ ตามแล้วด้วยพอดี เดี๋ยวแอดพาไปถามแนวทางจากปู่เพิ่นนำกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคน
สวัสดีครับ
ปู่ตามแล้วรวยเนาะค่ะเนาะ
<laughs> โอ้เนี่ยเนี่ย
<laughs> ก็เอิ้นปู่คือเก่าละเพราะว่าเคยเป็นปู่เนาะ
เนี่ยมาเนี่ยมาพ้อกัน
เราก็เป็นครู
ค่ะ
อืม
อยู่แล้วเนาะ
เนี่ยมาพ้อกันมานี่ก็เลย เอา ตอนนี้ก็ว่าสิบ่มาเด้
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็สามสี่มื้อฝัน ฝันเห็นนั่น ไอ้ ปู่นิรนามนี่ละ
ค่ะ
เออ ฝันเห็นเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปอั่น หาอยู่เฮียน ก็เลยว่าเอ้าอั่น บ่ไปหาลูกจักเทื่อเนาะพ่อโอ้ยไปจังได๋ค่ายากอยู่ซั่นดอก
อืม
ถ้าแม่นไปก็สิไปขอเด็กทันตัวซั่นดอก
ค่ะ
อืม บัดนี้อัน ดีคือกันน่ะมาเรามาบอกเด็กได้ได้บอกเพิ่นเพิ่นก็ได้บ่บ่บอกดอกเอาปากกามาสิเขียนให้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเขียนให้มันเป็นหก เป็นเก้าเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งเนาะ เป็น <coughs> หกเป็นเก้าเป็นเจ็ดเป็นหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้ก็ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้า ก็ได้ไปเอาลอตเตอรี่มาหลายใบอยู่ดอก ก็อยู่ในสี่ตัวนี่ล่ะ มันก็บ่ฝัน
ค่ะ
ฝันก็บ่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 จับจิตจับใจนะก็ได้คิดว่าบ่มันบ่บ่แม่นดอกติว่า
ค่ะ
ก็ได้บ่อันหัวซ่า บัดนี้ หมู่บ้านนี่ญาจันหอมหมู่ญาตะเคียนอยู่บ้านหนองหว่าบัดสีชมพูเคยไปเอาน้ำเพิ่นมาแต่สองสามงวดแล้วละ
ค่ะ
แต่งวดบางหันบ่เข้าแต่ว่า ส่วนมากไปเอาน้ำเพิ่นนี่สิไปก่อนบัดกุดแฮไปเอาปุ๊บเหรอเมื่อสองเมื่อมาบัดกุดแฮจังมาปล่อยเด้งตรงกันเป๊ะเลยยามใดก็ได้
ค่ะ อ
อืมืเพิ่นให้เจ็ดเก้าล่างมันออกเก้าเจ็ด
ม
เพิ่นให้สามเก้าล่างออกสามเก้า
ค่ะ
เออตรงตรงเลย
อืม ค่ะ
งวดบางหันเพิ่นเพิ่นให้อัน หกแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแต่ว่าเพิ่นขีดหกไปใส่หนึ่งขีดหกไปใส่สอง
ค่ะ
อืม อันคัน คันเป็นคนตีเป็นเนาะคือว่าน่ะมนุษย์เฮากับบ่สลาด
ค่ะ
เพิ่นมาหกกับหนึ่งบวกกันก็เป็นเจ็ด
ครับ
หกกับสองบวกกันก็เป็นแปดสองกับหนึ่งบวกกันก็เป็นสามมีเจ็ดมีแปดมีสามโอ้ยไปสิหูเนาะซั่นดอก
ครับ ครับ
เมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้บอกให้ไปหายาไอ้จันหอม
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปพอจะไปฮอด เพิ่นก็ได้ เพิ่นอยากเฮ็ดหอระฆังเพิ่นอยากสร้างหอระฆังให้แล้วว่าหอระฆังก็เจ้าก่อขึ้นบ่ทันได้แล้ว
ค่ะ
เพิ่นก็ได้บอกเจ็ดห้ายาจันหอมแม่นบัดนี้แอดก็เลยเออเออปู่นี่ก็ได้เฮ็ดลงไปเรียบร้อยแล้วล่ะลงคลิปเจ้าของ
เจ็ดห้า ค่ะ
เออลงคลิปเจ้าของไปเจ็ดห้าบอก เอฟ ซี แฟนช่องเรียบร้อยแล้ว บัดเมื่อคืนไหว้พระสวดมนต์แล้ว นั่งสมาธิอธิษฐานมา ถ้าหากว่าตัวนี้มันจะมาแทนแน่นอนให้พวกข้าฝันมีว่ามีน้องมาบอกอีกเด้อปู่ย่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกปู่ชีพขาวบอก บอกบอกเบิดนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก
ครับ
เออกล่าวเพิ่นไปเบิดหม่องใดเจ้าของเคยเที่ยวเคยท่องเคยไปเคยมา
ค่ะ
มันก็ได้บอกเพิ่นว่าให้เพิ่นมาบอกได้เลย เพราะตา เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันเห็นปู่ชีพขาวมามาเขียนให้
ค่ะ
จักเพิ่นเอาหยังเขียนบ่ฮู้ว่า
อืม
อัน เพิ่นยื่นกระดาษมาให้ตัวแดงจึ่งคืงอยู่ เป็นสี่เก้าขีด เจ็ดห้า เพิ่นว่าบน่ล่างเด้อลูกเพิ่นว่า
บ ค่ะ
สี่เก้าขีดเจ็ดห้าบนล่างเด้อลูกเพราะว่าอธิษฐานมาถ้าหากว่า ถูก
ค่ะ
ลูกหลานก็สิมีเงินไปสร้างหอระฆังให้ย่าจันหอมแม่แล้ว
ค่ะ
บุญบารมีย่าอาจจะบ่ได้ทบปู่เท่ายังก็ว่าไปจังซี่นะตามภาษาเฮาเนาะเว้าเว้า
ค่ะ
ครับ
เว้าหาหม่องใดมันดีมันงาม
ค่ะ
นั่นล่ะปู่ชีพขาว
สี่เก้า
สี่เก้า
ขีดเจ็ดห้า
แล้วก็ขีดเจ็ดห้าหมายความว่า
โอ้โห
มาบนมาล่างเด้อสองคู่นี่คู่หนึ่งบนคู่หนึ่งล่างประมาณนี้นะความหมาย
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยป้าดสนอกตื่นขึ้นขนคิงลูกยาวๆเนาะ
ค่ะ
ก็ได้เฮ็ดคลิปปล่อยคลิปไปและล่ะตาตีห้าตีสี่ตีห้าปล่อยคลิปออกไป
ค่ะ
เพราะว่าฝันเห็นปู่ชีพขาวมาเขียนให้ย่ำใดหวดหวดกัน เก้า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 เจ็ดอย่างนั้น
ครับ
หวดนั้นก็ฝันเห็นตัวสีแดงหวดนั้นก็ได้ได้ตรงๆนั่นเพิ่นมาเขียนให้ตัวสีแดงหวดนี้ก็ตัวสีแดงอีกเด้
ค่ะ ปีเอ่อตัวสีแดงโอ
แม่น้
งามงามงาม
แต่ว่าบ่เห็นตอนเพิ่นเขียน
ค่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าตอนตอนนิมิตฝันเห็นนั่น
อืม
ตอนนิมิตฝันเห็นนั่นอ่าปู่นิรนามนี่
มาฟัง
ก็ก็คือเป็นผู้เอาปากกาสีแดงให้เพิ่นเขียนเพิ่นก็ได้เขียนให้
ค่ะ
อันมันเป็นหก เป็นเก้าเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งแต่ว่า เสือมาแล้ว บ่แม่น
ค่ะ
บ่แม่น
โอ้ อันตัวที่ฝันว่ามีหกมีเจ็ดมีเก้านะ
แม่นมีหกมีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งบ่
บ่บ่ มีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งนะบ่แมน
บ่บ่แม่นเพราะว่าซื้อมาเสียงเหรอมิดซีดี
อืม
บัดอันมาอัน ฝันเมื่อคืนนี่ผู้ชีพขาวไปบอกกันเป็น
ค่ะ
เป็นอัน สี่เก้าขีด ก็คือเจ็ดหางจ้ะนะเข้ามาขีดกับสิว่าตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่างเด้อเพิ่นก็บอกเด้
ค่ะ ค่ะค่ะ แม่นจ้ะ
บนล่างเด้อลูกเด้อเพิ่นว่า
ได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเลยบัด
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
นั่นน่ะ
เลขงาม
แต่ว่ากับแม่นออกตัวนี้ เอาสายบุญผู้ปฏิบัติมันปูนั่นสิได้หลายอยู่เด้
ค่ะ
เพราะว่าปู่ศรีสุโธเพิ่นมาให้แตะก่อนหน้านี้แล้วมาให้ตะไลเมื่อละล่ะ
ค่ะ
อืม
เด็กตัวนี้ สี่เก้าเจ็ดห้านี่บ้านนี้
สี่เก้ากับเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น คือปู่ไปบวงสรวงหม้องใดนี่เพิ่นจะให้โชคอยู่แต่ว่าหันบ่ทายลง
โอ้
ครับ
บางบางหม่องก็ก็บ่อยากเฮ็ดลงจังนะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าของก็อยู่ในสายนี่ก็เลยบ่อยากหยังมากมายอย่างก็จะว่านี่เจ้าของนะ
ครับ
เออก็เป็นคนอันนี้แน่อีกอย่างหนึ่ง ปู่ไปนี่คันเพิ่นมาบ่ให้ทายปู่ก็บ่ทายเด้คันเพิ่นมาให้ทายปู่จังได
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนจังไดบุ
เออ แม่นจ้ะ
เป็นเป็นคนที่ว่าบ่อันนั้น
เพิ่น คันเพิ่นว่าห้ามแล้วก็
อืม
ก็บ่อยากละเมิดเพิ่นเนาะ
แม่นแต่ว่านี่ถามเพิ่นและล่ะเพิ่นก็ว่าทายโดดเด้อว่าแต่อย่าทายเอาเพิ่น
ค่ะ
เออทายเอาสถานที่หรือว่าเฮาทายเอาหมู่พวกทายน้ำขังรถขังหน้าไปจังสิได้ยุ่งสินะ
ค่ะแม่นอยู่
ครับ
อืม
จ้ะ
ได้อยู่นะ ก็เลยเอาซั่นดอก
เอา สำหรับตัวเลขนะคะงวดวันที่สิบหกนี้เนาะค่ะ ปูเนาะ
อืม
ก็สี่เก้า
ครับ
กับเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดห้าเออ
สี่เก้ากับเจ็ดห้าเด้อค่ะงวดวันที่สิบหก
เออเอา
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
เป็น
ปูเพิ่นก็ให้แนวทางมานะคะ
เออเป็นแนวทางซื่อๆดอกจักสิจังได
ปูตามแล้วรวยเราก็มีช่องของ
เออ
อ่าเราคือกันเนาะค่ะซื้อช่องซื้อว่าจังไหนจ้ะ
อืม ตามแล้วด้วย channel นะ
ตามแล้วด้วย channel
ตามแล้วรวย channel นะคะ ถ้าผู้ใดอยาก อ่า ถามกับ ติดตามในช่องของ
เออ
ของปูก็ได้
ของปูก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ช่องช่องช่องบ่ทันได้ใหญ่ดอก
ครับ
ตามแล้วรวยนะคะ
<laughs> บ่ใครบ่ใครมีเวลาเลยเฮ็ด
ค่ะนี่ก็ได้ขอตัวเลขแนวทางจากปูเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ
อืม อืม
ก็ให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
เออเบิ่งว่ามันสิตรงกันกับเพิ่นบ่
พิจารณาเบิ่งเอา ค่ะ มันสิตรงกันบ่
คันตรงกันก็จังจวดจาดแห้งๆโลดนะเนาะเออ
ครับ คันห้าตรงกันเป๊ะ
พอได้กินได้ทาน
ก็โอ
ค่ะ
เออคันคันบ่ตรงกันก็จังพิจารณาเอาอยู่กับ
เคเลย
ค่ะ
เฮาหรอกเฮาชอบตัวใดก็จังเอา
แม่นจ้ะ
ครับ
อืม
เอามักชอบก็จังค่อยเอา
เออเอาจังซั่นละ
ผิดถูกก็อย่าว่า
ครับ
อืม
กันเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางในตัวเลขนะคะ
ครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับครับครับ สวัสดีครับ
ที่แบ่งปันแนวทาง อ่าในมื้อนี้นะคะ
เป็นไง แม่นอยู่
ใส่สีเบิ้งไหมดู
แม่น นั่นดิ
เอาสีให้เบิ้งอีกแน
ชี้เพิ่นเบิ่ง่
สีเบิ้งอีกแน่จ้ามากตัวไหน
นั่นแหละที่ขีด
โอตัวขีดไว้นะบุ้ย
เส้นใต้ไว้นี่ นี่ล่ะ
ขีดเส้นใต้ไว้พอดีปาดคือเข่าเป้าแถบาดนี่
อืม
เข่าโป๊ะเลยกับปูเพิ่นใหายวังหัน
อืม
แสดงว่ามาหาปู่นี่แล้ว
ได้ยินเพิ่น อืม
เคยดวงผูกพันกับปู่ตัวถ้าถือเลขถือน้ำกัน
เด้ บ่
งวดเมื่อกี้นี่ ไปแนวทิศทางเดียวกันคืออั่นเฮาได้มาเพิ่นเนาะปู่เนาะเป็นหกหนึ่ง
อืม
กับ
อืม
ห้าสี่สี่ห้าโอนห้าเก้าเก้าห้าหั่นล่ะแต่ว่า
เพิ่น
ค่ะ
มันบ่แม่น
เพิ่นอันนั้นยาเพิ่นบอกเนาะ
แต่ว่างวดนี้แม่นอยู่นี่งวดนี้
ยาเพิ่นเขียนให้หกหนึ่ง
มีขีดมีละ
สองแล้วก็หนึ่งอันขีดขีดหกไปหาหนึ่งขีดหกมาหาสองมันบ่ล่ะ
อืม
แม่น
ค่ะ
เพิ่นมาหกกับหนึ่งมันก็เป็นเจ็ด หกกับสองก็เป็นแปดสองกับ หนึ่งบวกกันก็เป็นสามมีเจ็ดมีแปดมีสามโอ้ยผู้ใดจิตเจ็ดจังซั่นเนาะเมืองมนุษย์ซั่นดอก
คือเพิ่นให้มาจังซี่ล่ะ
แม่น
ค่ะ
มีมีมีหกมีละ มีหนึ่งข้างบนแล้วก็มีละ
อืม
มีสองจัง
อืม
อืม
ซี่
ค่ะ
ย่าเราบอกว่าให้เอาหกไปบวกกับหนึ่งมันสิได้เจ็ดเอาลงมาจังซี่
เออ
หกกับสองบวกกันมันได้แปดเอาลงมาสี่แล้วก็หนึ่งกับสองบวกกันเป็นสามเอามาใส่คู่มันสิถึงทั้งบนทั้งล่างเข้าใจบอกงวดเมื่อกี้นี่
อืม
บ่เว้าเรื่องงวดที่ผ่านมาแม่นบ่นี่
แม่นงวดที่ผ่านมา
ยายา
เอางวดนี้ได้บาดนี้มันเฮ็ด
ยาจันหอม
ยาจันหอม
เป็นแบบไหน งาจันหอม
แม่นหม่องตอตะเคียนนั่นบัดสีชมพูหม่องปูไปนั่นน่ะ
อันที่ได้
แต่ว่า
อืม
เจ็ดเก้าแล้วเนาะปูเนาะ
ไก่บ่ปูคือเป็นแต่อยากไปแท้
โอ้ยออกจากบ้านปูไปสี่หาโลหนึ่ง
บ่
งวดนั้นก็ให้เจ็ดเก้าล่างก็เขาล่างเลย
อืม
ขอล่างให้สาม
งวดต่อมาก็ให้สามเก้าบัดนี้
ให้สามเก้า ให้สามเก้าล่างก็เพิ่นก็
อือ
แต่ว่า
บอกได้ได้ว่าบาล่าง
คนถือหลายๆบัดนี้ ผมคิดว่ายาเราสิบังเพราะว่าคนบ่มีดวงก็มีเราเลยให้เป็นปริศนามีหกนี่ล่ะ
อืม
มีหนึ่งแล้วก็มีสองจังซี่เราให้มาบวกกันจังซี่
โอ้โอ้ยคัน
ถึงทั้งบนทั้งล่าง
ผู้สลาดก็ได้เนาะคันข่อยก็บ่สลาดปานใดแล้ว
แม่น อันก็ได้ว่าเมืองมนุษย์บ่บ่สลาดจังสิได้ยาจันดอกก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นลบคนนำ
ค่ะ บ่สลาด ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ไปไปหมู่บ้านนี่ที่เพิ่นบอกนั่นน่ะบอกตรงๆเลย
ผู้วันนี้ผมได้อันนี้มา
อืม
จากในหิน
เออ
อุ้ยได้มาแต่ใส่คืองามแท้
งาสีเหลี่ยเพิ่นให้มา
เหลี่ยมม่องๆเอาโลด
บุญผ้ารวยเรารู้จักอยู่เพราะว่าไปน้ำผม อยู่ในก้อนหิน ย่าบอกว่าให้เอาไปฮอดบ้านจังไปทุบเบิ่งเด้อทุบออกก็เป็นนี้
อืม
โอ้คือได้
ปู ฤาษี
ผมอัดฤาษีว่าปู่ฤาษีตาไฟ
เอา
ปูฤาษีตาไฟ
อยู่ในก้อนหินนี่ครับนี่
อืม
ผมมันถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานยืนยันว่าผมทุบออกมาในหินอีหลีผมถ่าย
ตอนตอน เออ
โอ้แปลกแปลก
วิดีโอให้เบิ่งเลยอันนี้
จังได
แปลก
แต่ว่าเหลืออีกก้อนหนึ่งเด้ปู
คือเห็น มา
นี่
ใส่ใส่ใส่
ขอเนี่ย
อันอันอัน
อันคอบ่ได้
บูชาเนี่ย
บ้านมันเสียวมาให้ปูไหม
แล้วแต่ว่าตั้งลงนี่เพิ่นสิหันหน้าไปทางทิศตะวันตกบ่เชื่อตั้งเบิ่งเด้อ
อืม
เอาตั้งเนี่ยตั้งเนี่ย
เราสิตั้งเป็นอัตโนมัติเลยหันไปทางใดก็อย่าเลยสิไปเลยมันต้องเป็นพื้นที่เรียบๆครับปู่
โอ้
อืม
เป็นพื้นที่มึนๆตั้งกระจกนั่นเพิ่นสิหันไปเลย
เออเออเออเอาเอาลองลอง
ขออนุญาตเด้อ
นี่เลยอีกอันนึง
ลองลอง อ้าวคือเป็นแต่แปลกคือแปลกแต่นี่บ่
เขย่าเบิ่งเขย่าเบิ่ง
สิอยู่ในนี่บ่
แม่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
เป็นตะเงือด
นั่นละ
อ่า
อืม ใช่ขนาด
โอ้
อันนี้อีกก้อนหนึงครับผม
ตั้งไหมตั้งไหม
ผมบ่ทันได้ทุบเบิ่งแต่ว่าผมทุบสามเทื่อบ่ทันแตก
ตั้งไหมได้อพี่น้อง แอดจะปินหน้าภูฤาษีตาไฟไปทางทิศตะวันออกนะครับเพิ่นจะหมุนเพิ่นจะหมุนหน้า
เพิ่นจะหัน
เพิ่นสิหมุนเองครับเพิ่นสิหมุนเองเลย
ไปทางทิศตะวันตกทันทีนะครับ
นั่น
นั่น
บ่ได้มือหมุนเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นสิหมุนเองเพิ่น
มือบ่ได้หมุนเองเด้อ
เพิ่นสิหมุนเองครับจังได๋เพิ่นก็
เพิ่น
นั่น
เพิ่นมีพุทธคุณของเพิ่น
เพิ่น ครับ
อืม
ผมได้แต่งขันหาขึ้นอยู่เพิ่นก็หันของเพิ่นเลย
อื มโอสาธุสาธุสาธุ
บู บูชาให้บูชาเนี่ย
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ ของปูตามเรียวรวยเพิ่นก็ให้แนวทางมานะคะ เพิ่นก็บอกว่า สี่เก้าทับเจ็ดหาเด้อว่าสั่นค่ะ น่าจะเป็นบนเป็นล่างนะคะ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ เด้อมักชอบถูกใจตรงใจจังค่อยเอาไปลงทุนนะคะบ่มักบ่ชอบกับพานเด้อค่ะ เด้อ ค่ะสำหรับพี่น้องนะคะ อ่าท่านใดที่ อ่า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าก็จังพ้อกันใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรัตมณีนะคะ สวัสดีค่ะ